ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามความฝันของคุณแม่แอดไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้นำเสนอนะคะแอดนำเสนอแต่งวดก่อนนู้นนะคะที่คุณแม่ฝันว่าได้ยินเสียง นะคะข้างๆหูบอกว่า เจ็ดเจ็ดเม็ดเดียวนะคะได้ยินเสียงกระซิบบอกนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะคะเลขของคุณแม่ก็ยังไม่ออกนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาแอดก็ตามนะคะ แต่ก็ยังไม่ออกอีกนะคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะงวดที่ผ่านมาก็ออกอายุของคุณแม่นะคะอายุของคุณแม่เจ็ดสิบเก้านะคะ งวดที่ผ่านมาก็ออกอายุเต็มๆนะคะน่าเสียดายจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่างวดนี้คุณแม่ฝันดีนะคะมาเล่าให้แอดฟังนะคะทีนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ รับฟังความฝันของคุณแม่ไปด้วยกันนะคะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณแม่พร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างเนาะคุณแม่โชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมาเตราอะ
มันត្រូវទេ
เจงอายุอายุแม่เตอ
អឺបានទិញតាមអាយុ
โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะ
អឺស្ដាយទិញតែកៅកៅ
แม่ก็ซื้อเก้าเก้าเหมือนแอดเนาะเพราะว่าแอดก็บอกให้แม่ซื้อเก้าเก้านะคะ <laughs> แล้วก็เจ็ดเจ็ดเลขเก่าความฝันแม่ไอ้งวดก่อนนู้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็ตามมาสองงวดแล้วยังไม่ออกนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะ เดี๋ยวจะตามต่องวดนี้อีกนะคะก็ไม่แน่นะคะอาจจะมาในงวดที่สามก็เป็นได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยก็น่าเสียดายจริงๆนะคะก็ ตัวเลขนะคะออกอายุของคุณแม่เจ็ดเก้าเต็มๆเลยเนาะแม่เนาะ
มันตึง
โอ้ย เสียดายไม่ได้ซื้อแอดก็ไม่ได้ซื้อแม่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะก็เลยไม่โชคดีสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่างวดนี้ว่ากันใหม่นะคะ สู้ๆไปด้วยกันใหม่นะคะเพราะว่างวดนี้คุณแม่ก็ฝันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามความฝันของคุณแม่ พร้อมกันเลยนะคะ งวดนี้ได้สับเจียให้ทำแม่
យកសាប់ថាបេះផ្សិត
โอ้ยลมพัด
បេះ ផ្សិតដាក់បានកាច់គ្រោះប៉ុណ្ណេះ
โอ้ ប្រសិទ្ធអី
สัตว์เชื่อ
สัตว์ชื่อบานไก่กรุตา
เออ
กรุធំក្រិន ហ៎ណោះ
ทุ่มตลาย
អូ
ครุทุ่มกรันให้ตุปนี่ทางกาย
ចា បានលងកាយអូនឹងត្រូវបើដេញដេកសំ ចេះនេះសង្ស័យនឹងត្រូវងត់នេះដេញណាម៉ែម៉ែអត់ថាយ៉ាងណាចាស់เดี๋ยวเอสจะแปลความฝันของคุณแม่ให้
เอง
เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดในป่านะคะ ได้เยอะมากๆนะคะได้หนึ่งถังใช่ไหมคะแม่
เออวันไปทาง
หนึ่งถังหนึ่งหนึ่งครุนะคะ
อืม
เห็ดกำลังออกสวยนะคะ ก็เป็นเห็ดโคนนะคะที่ขึ้นตามต้นไม้เนาะแม่เนาะ
เออแล้ว
ที่ขึ้นตามต้นไม้นะคะในป่านะคะ เห็ดโคนนะคะได้หนึ่งถังนะคะ ทีนี้คุณแม่ก็เก็บได้เยอะทีนี้ก็สะดุ้งตื่นใช่ไหมคะคุณแม่
เออเนี่ยตอนบันซี่เนี่ย
อ๋อ ยังไม่ทันได้ทำอะไรกินเนาะกำลังเก็บเก็บได้หนึ่งถังแล้วก็สะดุ้งตื่นพอดีนะคะ ทีนี้คุณแม่ก็มาเล่าให้ให้แอดฟังนะคะแอดก็เลยมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันนะคะแอดเชื่อว่าถ้าฝันแบบนี้นะคะ จะมีโชคแน่ๆนะคะเพราะว่าฝันว่าได้เก็บเห็ดแล้วก็ได้เยอะมากๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งคุณแม่ก็ตีความฝันนะคะ คุณแม่ก็เป็นเลขสี่นะคะผู้หญิงเป็นเลขสี่นะคะ แล้วก็เก็บคุณแม่ก็ตีว่าเป็นเลขเก้านะคะเก็บก็เก้านะคะเห็ดก็ห้านะคะเห็ดห้าเห็ดหกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาตัวกันไปหนึ่งตัวเนาะ สี่เก้าห้าหรือไม่ก็สี่เก้าหกนะคะอันนี้คือตัวกันเนาะ เห็ดห้าเห็ดหกบางคนเขาตีว่าเห็ดห้าเห็ดหกนะคะ แม่ตีได้สี่เก้าห้านะคะแต่เอฟแถมตัวกันให้นะคะสี่เก้าหกนะคะเพราะว่าเห็ดห้าเห็ดหกนะคะ กลัวว่ามันจะพลาดอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะช่วยกันตีความฝันของคุณแม่ไปด้วยกันนะคะว่าถ้าฝันว่าเก็บเห็ดได้เยอะนะคะจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เผื่อว่าบางท่านอาจจะตีได้แม่นนะคะช่วยกันตีช่วยกันแปลเนาะจะได้โชคดีไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแอดจะขึ้น ตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะอ่ะคุณแม่ถือหน่อยค่ะคุณแม่ จะกันลึกๆเนาะจะ นี่นะคะความฝันของคุณแม่แอดนะคะซึ่งตัวเลขที่คุณแม่ตีนะคะแม่ตีได้สี่เก้าห้านะคะผู้หญิงเป็นเลขสี่นะคะ เก็บก็เก้านะคะเห็ดก็ห้านะคะทีนี้แอดก็แถมตัวกันให้นะคะสี่เก้าหกนะคะเพราะว่าเห็ดห้าเห็ดหกนะคะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี ตัดเล่นด้วยนะคะแต่ตัดเล่นได้มีสี่เก้าเเก้าสี่ เก้าห้าห้าเก้า และก็ สี่ห้าห้าสี่ นะคะ และก็ตามตัวเลขความฝันตัวเก่านะคะที่ยังไม่ออกนะคะ ซึ่งตามมาสองงวดแล้วนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาในงวดที่สามนี้อีกก็เป็นได้เนาะ ก็ความฝันนะคะเป็นแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ จะเอาลงได้เลยค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่ฝันดีเนาะ สงสัยจะได้โชคแน่ๆเลยคุณแม่เนาะ
ហើយអា ទុំនោះ
No
តែវ៉ាហូបឡាទៅ
แม่ มั่นใจเองได้ซ้ำแจมั่นใจในความฝันไหมคะคุณแม่
มั่นใจ
มั่นใจเนาะเพราะว่าฝันว่าเก็บเห็ดเนาะ อ๋อค่ะ คุณแม่บอกว่ามั่นใจในความฝันนะคะ ก็ถือว่าฝันดีมากๆนะคะ ฝันว่าเก็บเห็ดได้เยอะนะคะ สงสัยงวดนี้คุณแม่จะโชคดีแน่ๆเลยเนาะแม่เนาะ
ดีดี
<laughs> ค่ะก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขความฝันของคุณแม่นะคะ เป็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ